เอาเขียนไว้ทางเดียวตกเครื่องไป
ไปมาแน่พีชเกิน
สรุปมันจบไม่ได้
วันนี้พร้อมไหมครับน้องเต้ครับ
พร้อมพร้อม ต้องถามคนอื่นดีกว่า
เอาเรื่องดีกว่าถามใคร
ถามพี่ป๊อตไปนะ
อ่าพี่ป๊อต
โยนให้กูเฉย
อ่ะเป็นไงครับ
ใช่ครับ
พร้อมทีม
พร้อมครับ เพราะว่าโค้ชผมกลับมาแล้ว นี่
ไหนโค้ชอยู่ไหน
โค้ชอยู่นี่ วันนี้ยัง draft อยู่เหมือนเดิมหรือให้โค้ช draft วันนี้
วันนี้ป๊อต draft ครับ
ใคร draft นะ
ป๊อตป๊อต
เอาป๊อต draft ทำไมไม่ให้โค้ช draft อ่ะ
โค้ชโค้ชยังไม่พร้อม
โค้ชไม่พร้อม
โค้ชผ่อนนะดิ
โค้ชไม่ตั้งใจ
อ่ะพูดถึงสภาพทีมโดยรวมวันนี้หน่อยครับ
สภาพทีมคือยูฮู
ยูฮูมากครับวันนี้อ๋อ
พอนะครับ
ก็คลิปคลิปรอบที่แล้วออกไปก็ภาพเราก็ดูแย่ลงนะครับ ก็วันนี้เราจะแก้ไขนะครับ
ให้มันแย่กว่าเดิม
ให้มันแย่กว่าเดิม
หน่อย
โดนนะโดนนะโดนนะโดนพูดคำสุภาพ
พี่วันนี้มีโอกาสลงทำเนี่ย
ฮะยังไม่มีครับผมลงกับโค้ชก่อนผมฝึกซ้อมกับโค้ชก่อน
วันนี้โค้ชกลับมาแล้วมีแผนอะไรพิเศษปะ
ไม่มีครับ วันนี้โค้ชเขาไม่ได้เป็นคนเป็นคนทำแผน เพราะว่าเพราะว่าตอนเขากักตัวอยู่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยทำให้แผนยังไงเดี๋ยวก็ไปอยู่ที่นักกีฬาซะมากกว่าเขาเข้ามาเสริมให้
ไม่ได้พร้อมที่จะมาช่วยกันแย่งด้วยนะครับแล้วโทนี่เกี่ยวได้ครับแล้วซ้อนกลับมานะคอสเข้ามายกครับเอ็นทีเอ็นเข้ามาเติมต้องออกครับสำหรับดูคิวยูแล้วแฮปปี้กิ้งมาไม่ทันครับ
ต่อยเทียนสั้นลึกไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้
เกี่ยวปั๊บแทงสวนมาแล้วแฮปปี้กิ้งมาครับแล้วปาเชนเมื่อไซโคนดุยคิวยูต้องออกแต่โอ้โหสแต็กเด้งเมื่อกี้ต้องกดรีคัฟเวอรี่เลยครับโอ้ยแล้วแยกกันเอานี่เอาดันขึ้นหน้าโดนปาเชนเมื่อไซโคนอย่างนี้ล่วงครับเดอะเวิลด์แล้วตามไปด้วยอีกหนึ่งศพของกราเบียลครับการจุดพลุที่ดูหน่อยมีใครมาไหมมงลงหน้าเลยครับเพื่อนมาแล้วเกี่ยวไปที่แฮปปี้พุ่งมงตอร์ปิโดบกเข้าไปเอาให้ได้แล้วกดแข็งแช่เอาไว้แต่เขามีเพื่อนมาดับเบิลทูเบิลลอยมาเอาเข้าหัวเหมือนกันครับยืนนิ่งๆขาตายตายแล้วก็ตายจริงเลยครับสำหรับ Wonder Woman ฮะกดดันพร้อมเด็กเหมือนเดสเตอร์มาครับแล้วขึ้นไปกดดันเลยครับสำหรับโทนี่เคาะป้อมไปหนึ่งทีเชนเมอร์เซคนปาไปแล้วออกมาก่อนคีบหมดแล้วเบสแล้วเซฟชั่นสวนมาแต่ได้ทาวเวอร์แล้วครับสำหรับแฮปปี้กิ้งใส่เลยฮะ
ชนมา
ไปข้างหน้าครับแล้วล้มลงไปกดเกิดที่บ้านมีอะไรไซเคิลครับ ไหลต่อกราเบียลโดนแทงแล้วล่วงลงไปครับตัว เอ็น ที เอ็น แซด ครับเราพยายามจะรับ damage อยู่ด้านหลังมีคนอ้อมมาคือดูคิวจะเข้าไปเกี่ยวครับเกี่ยวไปที่ไอพอดโปครับแต่ damage พอหรือเปล่าครับตรงนี้แทงสวนเหมือนกันสำหรับ เอ็น ที เอ็น แซด ซัดเทเลือดมาโมซาร์ทสามเอ็นต้องถอยครับดุยคิวยูลบไปแล้วครับเหลือเดอะเบิร์พยายามที่จะครอสใส่โทนี่โทนี่กดแข็งหลบ จังอยู่ครับ
เราจะเอ็นเลยฮะพี่เสก
รถครับ
จะเอ็นเลยครับ
เข้ามาคู่ในบริสต้องโต้กันแบบนี้เท่าที่ทำได้ครับจะคีบหมดไหม
หมดครับ
หมดครับ
จังหวะสุดท้ายฮะ
มาครับแบบนี้ลูดคีปตีป้อมแล้วเดินไปจบเกมทันครับเวลาเหลือๆครับ หนึ่งศูนย์ แชมป์เก่าเอาชนะไปก่อนในเกมแรก เก้าต่อสอง สิบนาที สี่สิบกว่าวิครับ
สวยเกมแรกไป
เกมแรก วินแล้ว
ทำอะไรแท็กมือไงไม่ถึง
แต่แตะกันอยู่ครับบริเวณตรงนั้น
โดนอีกแล้วครับ เอ็น ที เอ็น แซด ต้องโดดออกแล้วโดนตามมาแทงครับโอ้ต้องเสียตัวแข็งเลยครับแล้วสวนนี่ครับอย่างนี้อีเลสมาแล้วครับเคลื่อนมาอุ้มไม่โดนแต่สามเอ็นออกทางนี้ทำอย่างไรเดอะเบิลจะช่วยได้ไหมพันท้ายปืนที่มีไฟสเปียร์ไปเข้าหน้าเรียบร้อยแบบนี้เกี่ยวมาปั๊บยังเอาตัวรอดแทงได้ครับแล้วไม่ตายฮะด้านหลังมาปิดครับ เอ็น ที เอ็น แซด มาไฟสเปียร์ตามไปเกี่ยวครับแล้วผลักสองครับแบบนี้สามเอ็นติดอยู่ด้านในเรียบร้อยหล่นไปก่อนคนแรกครับแล้วเพื่อนทิ้งเลยฮะพยายามจะเล่นแต่ดูคิวยูนั่นเยอะมากนะฮะแล้วมีเพื่อนมาแล้วครับลงมาปิดด้านบนเหมือนกันสามเอ็นมาต้องโดดครับโอ้ยฟิกเกอร์ตามมาครับสวยๆสามเอ็นแต่ไม่พอแล้วโยกคันโยกเก็บ stack ขึ้นไปสี่ stack สะบัดสลัดแต่ตกมาใต้ป้อมแบบนี้ออกยังไงล่ะครับกราเบียลแล้วตรงกลางครับเดี๋ยวไอ้ติ้ง โยกไปเสร็จปุ๊บแอสเซนบินมาแล้วโมซาร์ทเข้ามาลำครับเปิดทุกอย่างที่มีแต่ได้ยินเสียงไหมฮะว่าเสียงนี้เลื่อยมันทำงานรับ damage อยู่เลื่อยมันเด้งมาแล้วกดมาว่าบอลแต่ด้านนอกครับแฮปปี้ฆ่ากระเบียลไปแล้วโทนี่โดนลุมสกรรมย้ำอยู่นานแล้วลงมาผลักครับเป็นทีนแซดนะฮะแต่ผลักเข้ามาแล้วเข้าหน้าของโทนี่ตายไปด้วยครับจะเปิดครับแต่เขารู้ครับไม่ให้ครับมาดิครับ มาไล่แล้วแฮปปี้ไปยาวแล้วพยายามจ้อแจ๊บอกให้จ้อแจ๊หน่อยเพื่อนดึงเอาไว้ครับแล้วเกี่ยวไปที่สองคนตรงนี้แล้วม็อบออกไปได้สำหรับคิวแล้วสามเอ็นติดอยู่ข้างในครับต้องมอบตัวครับเรียบร้อยเป็นอีเรสคาได้
ไปโดนสตาร์ไม่โดนซีซีโซนไว้แล้วฝั่ง เค แอล จี ก็ไม่กล้าโถมมาเคลียร์ป้อมถึงที่สุดแต่ยังไม่แตกครับทางด้านฟอนติโน่เข้าไปรับก่อนแล้วยกตรงนี้ไปเก็บเกือบจะได้ด้วย
พยายามตามเพื่อนทีนซ่าแต่ไม่ได้พินลงมาข้างล่างครับแล้วดูคิวยูต้องกลับขึ้นบนแล้วม็อบออกฮะ
ส่วน tower เลนล่างก็แตกไปแล้วนะ
ได้แล้วครับแล้วเฮียว่าติ้งบัฟเข้าไปหนึ่งทีแล้วถามเอ็นต้องตึงกาออกอีกแล้วแล้วกดมาฟอสหลบนะครับแฮปปี้จังหวะนี้ครับแล้วเข้ามาล้ำแล้วครับสำหรับโมซาร์ไปสุดไหมไม่สุดครับต้องถอยหลังมาได้ได้ปาแหลกแล้วไฟสเปียร์ไปเอื้อโดนแต่ไม่มีใครเข้าแล้วฮะเดี๋ยวดูคิวแต่ว่ามีคนมาแล้วไปสามคนตรงนี้ผลักกลับมาให้เสิร์ฟสวยๆได้ดูคิวยูมาก่อนแล้วโทนี่เข้าไปไล่ที่กราเบียลครับสามเอ็นต้องออกแล้วฟลิกเกอร์หลบไปหนึ่งทีเอ็นทีเอ็นพยายามจะเกี่ยวด้วยไอเย็นครับแล้วเกี่ยวได้ด้วยครับสามเอ็นตัวตรงนี้ผลักแคบเบียลกลับมาด้วยอีกหนึ่งทีครับแล้วมีโมซาร์เข้ามารับแล้วเรียบร้อยครับ หล่นไปตรงนี้เหลือสี่คนแล้วโมซาร์โดนแฮปปี้เข้าไปล้วงหลังก่อนนะครับทางด้านกราเบียลเหลือโมซาร์คนเดียวนะครับเดอะเวิร์มาฟิกเกอร์ยิงขึ้นหน้าแล้วได้ สองร้อย จี ไปหนึ่งทีแล้วตรงนี้ดวลกันดวลเดี่ยวดวลเดี่ยวเดี่ยวไหมเดี่ยวครับแต่ข้างหลังไม่เดี่ยวแล้วครับมีคนวิ่งมา
อืม slow ไว้ครับ
โอ้ยแล้วชาร์จ ไม่โดน
ได้นะครับเดี๋ยวรอดู item เขาอะแล้วตรงนี้โดนด้วย
ขาเอาโดนครับเพื่อนตายครับโอ้โหโดน
เรียบร้อยครับ
แลกกันครับแล้วจะมีดูคิวยูเกิดมาตรงนี้แฮปปี้เลือดน้อยๆปาไฟสเปียร์ไม่โดนแต่รีบจบบ้านก่อนครับสำหรับแฮปปี้ฮะแล้วเรียบร้อย สิบเอ็ดต่อเจ็ด ดีแท็กทารอยสปอร์ตนำ สองศูนย์
เดี๋ยวจู่พลิกมายิงผมตายเลย
อะไรอ่ะ
เปิด
เอาโดดดักหน้าไม่โดนครับโทนี่ฮะโอ้โหไม่โดนนี่นี่โดนยิงฟรีนะครับ
ตายหรือเปล่า
ยิงฟรีนี่ถึงกันล่วงได้เลยนะครับเป็น first blood ที่เดอะเวิลด์ได้เฉยเลยแล้วมูพีมาด้านหลังแล้วครับตามมาเดอะเวิลด์น่าจะโดน trade กลับไปเหมือนกันครับอยู่ครับแล้วแต่ชอบด้วยคิวยู skin นี้มากสวยมากแล้วโดดออกแล้ว warp ลงอีเลสแต่โดนเปลี่ยนตำแหน่งของซิปแล้วอีเลสยังไม่ตายครับรอดอยู่ไอ้บอลโบมาครับเก็บ stack แล้วอีเลสหันมาฆ่าที่มันเอ็นด้วยนะครับแล้วตรงนี้บินแอสเซนไปพยายามตามดุยคิวยูท่ามกลางวงล้อมมากมายแบบนี้มอบพีไปดีกว่าครับโอ้ยตรงนั้นเจอเอาขวาครับสองสองยัดไปแล้วมีสามมาที่หมูพีมาครับจะเก็บโมซาร์แต่กดแข็งอยู่แล้วตรงนี้อุ้มขึ้นรถมาโชเฟอร์พาหลุยคิวยูออกมาได้ครับ
โดนไปเล่นอยู่บริเวณดับเบิลทูเบอร์โดนครับไปโดนเซเนทเรียโมซาร์เล่นเลย
ใส่ดิครับป๊าบเข้ามาแล้วมีคน warp มาบินลงมาแล้วครับเรียบร้อยสวนได้ครับอาร์เจนตินเดอร์ save ให้จังหวะนี้แล้วเป็นหมูพีที่ได้สกอร์โมซาร์ไปครับไล่ tower ด้วยฮะเอาเดอะเวิลด์โดนเก็บ stack โยกนี่ครับบินถลาครับเครื่องสายกระจาย damage ครับเรียบร้อย ลุยคิวยูครับพยายามจะกดดันบ้างจากข้างๆอีเลสมาจะปาขวดนมใส่แล้วโดนสวนมาด้วยคริสครับขอจับแล้วลิตเติ้ล
ไปแล้วด้วยลิตเติ้ลเฟนไปแล้วด้วยอีเลสจังหวะนี้เล่นเสี่ยงไปหน่อยครับแล้วดับเบิลทูเบิลมาลอยเรียกว่าเฉียดผ่านไอตัวนาฬิกาไขลานทางด้านหลังไปเลยฮะโผล่เลนล่างเยอะเนี่ยอีเลสแก split push เลยแล้วก็มั่นใจด้วยเพื่อนจะมารับทัน
ไปไล่แล้วสไลด์มาตรงนี้เอ็นเอ็นแซด flicker อ้าวจับแต่มีแหม นิดนึงครับจังหวะชิงเหลี่ยมครับหลอกล่อแล้วจับจังหวะสองได้ครับแล้วเป็นอีเลสได้สกอร์นี้ฮะ
บินมาช่วยได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว
โอ้โดดจุกออกซ้ายแต่เอ้ยอีเลสไม่มารับครับโอ้ยกิ้งใส่แบบนี้เรียบร้อยโทนี่แล้วอีเลสบอกอัมรับจังหวะสองแบบนี้จะทันหรือเปล่าแล้วตรงนี้กดเอเลสเคิลครับ warp กลับมาอาร์เจลิกเซนเดอร์สวนมาแล้วแหมเมลิอุสจังหวะซิปโลเอาเด้งกลับครับแคนนอนเฉยเลยโอ้โหเหลี่ยมนี้ไม่ดีเลยฮะแล้วเรียบร้อย นี่เอาเดอะเบิลเบิลลอยมาโอ้แต่มีคนโดดมากันให้โทนี่รับแทนครับแล้วตรงกลางแอสเซนโยกแล้วไอบอสโปแต่แบบดึงตัวเองกลับหลังทันครับคันโยกมันไม่เสีย
หมูพีที่ไม่ได้ขยับไปไหนจากตรงกลางด้วย
หมุนเลยครับแล้วตรงนี้ครับเอเดียนแซจับลากมาครับแล้วหมูพีครับโดนลากแต่ตรงนี้เข้ามารับลำแสงเอาสดชื่นเหมือนยืมอะไรครับแล้วหมูพีครับเปิดไปแล้วหนึ่งครับทำตามระบบนะครับแล้วฟิกเกอร์ ดึงไม่โดน
ใช่ครับ
ตอนนี้ถอยหลังออกมาแต่ว่าได้ครับเบิร์ดเมดไปอีเรสได้ดูคิวยูแล้วเรียบร้อยครับซิปโลหนีออกไปแล้วหมูพีครับตามไหลไปบัตรแซมซาร่าได้สวยครับแต่เรียบร้อยเหมือนกันแล้วลุกขึ้นมาที่บ้าน
อีเรสอีเรส
อีเรสยิง ฟิกเกอร์ยิง
อุ้ยจะตาย
อุ้ยแล้วถอยกลับมาแล้วกราเบียลครับเข้าไป shutdown อีเลสได้เหมือนกันด้วยการ flicker ตามเข้าไปครับแต่สามทางมาแล้วครับ
แล้วมา
แล้วครับ creep ตัวที่แปดครับนะฮะสามตัวโดดมาครับโทนี่โดดไปบังให้ก่อนแล้วด้านล่างครับเอเดียนแซเข้าไปบังอาร์เจนติเนอร์ลงมารับในฝั่งของหมูพีครับรับอยู่แต่อีเลสเข้าไปควงอยู่ซ้ายครับยิงแล้วสไลด์ออก flicker มาได้เหมือนกันตีตีป้อมดีกว่าไหมยังตีคนอยู่ยังโถมใส่คนอยู่ยังโถมไปแล้วอ่ะโดนนี่ครับหน้าบ้านครับแบบนี้ครับทะลุอีกแล้วครับอินบอกเกมมิ่งแล้วปิดเกมได้ครับ สามศูนย์ สำหรับ dtacTalon Esports นะครับ
เฮ้ยผมไม่ตายผมไม่ตาย
ผมตีบ้าน
เฮ้ย สวย ไปเล่นดีครับวันนี้เล่นดีครับ
อะไรวะนะ
ถ้าตบมือ ผมขี้เกียจลุก
โอ้โห สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมหมูพีจาก dtacTalon Esports เล่นตำแหน่ง jungle ครับ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาลงแข่งในนามของ dtacTalon รวมไปถึงตำแหน่งป่าด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยกดดันสักเท่าไหร่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ระหว่างที่เข้ามาเนี่ยนะฮะ มีความกดดันไหมฮะว่าเราจะต้องมาทำให้รุ่นพี่ของเรา แล้วก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยรักษาแชมป์อีกรอบหนึ่งฮะ
ก็ไม่ค่อยกดดันครับ ทีมผมโหดนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหม
แอบถามนิดนึงค่ะหมูพี ในซีซั่นนี้จะได้เห็นการแข่งขันของเราอีกไหมคะ
ก็ต้องดูว่าโค้ชจะเป็นคนตัดสินใจครับเรื่องการเปลี่ยนผู้เล่นลงครับ
วันนี้ขอบคุณหมูพีมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ หมูพีครับ
เห็นความเพื่อนเป็นไงครับ อย่าเพิ่งนอน
อะไรพี่
เห็นความเพื่อนเป็นไงครับ
สุดยอด ชนะชนะ
อ่านกันหมดแล้วเหรอ
ใช่หรอ
เร็วกันจัง
ใช่หรอ
น้องเต้ผู้หิวโหยครับ
ไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย
หิวตลอดเลย
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
วันนี้ทีมเล่นกันเป็นไงบ้างครับ
เล่นเป็นไงอ๋อก็เล่นดีเล่นได้ตามมาตรฐานครับ
แล้วแมตช์ต่อไปต้องเจอกับอีโอสคิดว่าน่ากลัวไหม
ก็ผมว่าทีมผมน่ากลัวกว่า แก้โหดกว่า นี่
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ได้ลงสนามแมตช์แรกตื่นเต้นไหม
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้น
อ่าแล้วคิดว่าตัวเองทำผลงานได้ดียัง
ยังไม่ค่อยดีครับ
ต้องมีอะไรต้องปรับปรุงไหม
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องการเล่นของการคอเกมอะไรพวกเนี้ยครับ
คิดว่านัดหน้าจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงบ้างไหมครับ
ก็ต้องรอดูต่อไปครับ